สวัสดีครับ ชาว Socialcam วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว เพิ่งตื่นอีกตามเคย ขณะนี้เวลาบ่ายสิบห้าบ่ายอะไรวะ บ่ายสาม เพิ่งตื่นนอน ไม่ค่อยมีคนปลุกไง เลยตื่น ตื่นสาย อาบน้ำเสร็จแล้ว ดูดิ เพิ่งสระหัวยังไม่แห้งเลย กำลังจะไปกินข้าว กินข้าวกันยังครับ บ่ายสาม ไม่น่าถาม ใครยังไม่กินข้าวไปกินข้าวด้วยกันนะ
อืม
ไม่มีอะไรคิดถึงมาบ่นให้ฟังเฉยๆ ขอโทษด้วยนะที่มาบ่น
<laughs>
เอาเป็นว่าไปกินข้าวกัน แวะมาทักทายเฉยๆนะครับผม งั้นไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอจูบทีนึง ถามอีกทีนึงนะ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ